สวัสดีค่ะสาวๆ สวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับน้องๆแล้วนะคะสำหรับวันนี้พี่อ้อมมาด้วยลุคแบบว่าสาว in love สาวที่แบบว่ากำลังมีความรักนะคะ เปรียบเสมือนแบบว่าดอกกุหลาบสีชมพูสดใสแบบนี้นะคะ เรื่องของเรื่องไม่ได้ in love อะไรแต่อย่างใดนะคะ พอดีมีน้องๆนี่แหละแซวเข้ามาล้อกันขำๆนะคะว่าพี่อ้อมช่วงนี้แต่งหน้าสีชมพูบ่อยจัง in love หรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบนี้พี่อ้อมก็อ๋อเหรอแต่งหน้าสีชมพู in love ก็เลยแบบมีไอเดียใหม่นะคะว่า มาแต่งหน้าแบบว่าสาวๆที่กำลังแบบว่าตกอยู่ในห้วงเวลาแห่งความการมีความสุขห้วงเวลาแห่งการมีความรักแบบว่าสาวๆ in love ดอกกุหลาบสีชมพูแบบนี้นะคะ ให้น้องๆกันเพราะว่าเชื่อได้เลยนะคะ สาวๆต้องมีแบบว่าประสบการณ์แบบว่ากำลังอยู่ใน ห้วงเวลาแห่งความรักแบบนี้นะคะ อาจจะแต่งหน้าสวยๆไปให้คนที่เรากำลังแบบว่า in love นะคะ เขาได้เห็นแล้วเขามีความสุขกันได้อีกด้วยนะคะ ก็เลย create เป็นลุคแบบนี้นะคะ มาให้สาวๆได้สวยๆไป in love กันนะคะ หวังว่าจะถูกใจกันนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงเราไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะพี่อ้อมขอบอกขั้นตอนที่พี่อ้อมได้ทำไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนนะคะ ก็เริ่มต้นด้วย primer ค่ะ primer ที่พี่อ้อมใช้เป็น primer จาก Revlon นะคะ น่าสนใจเลยทีเดียวเป็น primer ที่ราคาประมาณ 400 ไม่เกิน 500 บาทอะค่ะนะคะ Revlon Photo Ready นะคะ primer ส่วนรองพื้นก็เป็นรองพื้นตัวนี้ค่ะ MAC นะคะ Mineral ค่ะ สีที่อ้อมใช้ NC25 สำหรับคอนซีลเลอร์วันนี้ได้คอนซีลเลอร์ตัวใหม่มาลองนะ คือคอนซีลเลอร์ของ Catrice นะคะ ตัวนี้ คอนซีลเลอร์เนื้อครีมของ Catrice สีที่พี่อ้อมใช้เบอร์ 3 นะคะ ลงไปบริเวณใต้ตาค่ะสำหรับแป้งที่พี่อ้อมใช้ไปนะคะ ก็แป้งตัวเดิม Lola Loose Setting Powder นะคะ ก็ใช้เซตให้ทั่วใบหน้าและก็ลำคอค่ะ แล้วก็ต่อมานั่นคืองานคิ้วนะคะสำหรับคิ้วที่พี่อ้อมใช้ไป ก็เริ่มต้นด้วยอนาตาเซียเนื้อเจลก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อฝุ่นค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นมัสคาร่าคิ้วจาก Maybelline ค่ะอนาตาเซียสีที่พี่อ้อมใช้เป็นสี Dark Brown นะคะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ นั่นก็คือการลง Eye Primer Eye Primer วันนี้พี่อ้อมกลับมาใช้ตัวเดิมนะคะ NYX Eye Primer จาก NYX นะคะ ก็เป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้ มือ แล้วก็ warm แบบนี้ค่ะนะคะ เพื่อความติดทนนานของสีอายแชโดว์เสร็จแล้วก็แพ็คไปได้เลย ต่อมาเราจะมาเริ่มต้นความ in love ของเรากันนะคะ นี่เลย Too Faced Chocolate Bar นะคะ แต่งหน้าแบบหวานๆก็เลยหยิบ palette นี้มานะคะ เพราะว่าเขามีความหวานหอมอยู่ในตัวสีอายแชโดว์จะเป็นแบบนี้นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้เริ่มต้นสีแรกจะเอาสีนี้นะคะ ก็ทาลงไปบริเวณเบ้าตาของเรา เสร็จแล้วถัดมาก็จะเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยสีนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้สีนี้ทาบริเวณกลางตานะคะ เริ่มต้นกันเลย เดี๋ยวพี่อ้อมขอใช้สีนี้ก่อนนะคะ เป็นสีไฮไลท์ของเราค่ะ เป็นสีขาวเนื้อครีมๆแบบนี้นะคะ ทาลงไปบริเวณท้องคิ้วได้เลยค่ะ ทาลงไปก่อนเลย ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันอีกทีก็ได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีนี้ค่ะ ในการสร้างกระบอกตาขึ้นมานะคะ เป็นสีนี้นะคะ คัดลงไปเลยค่ะ เมื่อได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ใช้แปรง Dome Shadow Brush ไม่ใช่ค่ะ Deluxe Crease Brush นะคะ เกลี่ยไป ให้เขากระจายตัว เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วต่อมายังคงเป็นแปรงอันเดิมนะคะ กับ สีนี้ค่ะ สีนี้นะคะ ทาลงไป บริเวณด้านใน ถัดเข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ จะเพิ่มความละมุนของเราวันนี้นะคะ โดยใช้ แปรงอันเดิมกับอายแชโดว์สีนี้ มันจะเป็นสีน้ำตาล ออกส้มนิดๆนะคะ ตัวนี้สีนี้ค่ะ ก็จะสร้าง ทำให้ตาของเราเนี่ยดูหวานขึ้นใช้สีนี้นะคะ ทำซ้ำลงไปอีกหนึ่งรอบ เหมือนกับเป็นการเชื่อมต่อสีเขาอะค่ะ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อมานะคะ เราก็จะเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นแปรง Dome Shadow Brush นะคะ กับสีนี้ สี ออกชมพูวิ้งวิ้งนะคะ เป็นการเพิ่มความหวานกันค่ะนะคะ ไปแบบนี้ก็จะดู hardcore ไปสักหน่อย แต้มลงไปบริเวณกลางตาเลยค่ะ กลางตาเลยมาได้ถึงหัวตานะคะ คนมีความรักมันก็ต้องแบบว่าชมพูสักเล็กน้อย แต่แบบเราเสื้อสีชมพูแล้วไง ถ้ามาแต่งตาชมพูอีกอะไรแบบนี้มันก็จะดู ชมพูไปหน่อย <laughs> ก็ประมาณนี้กำลังดีนะคะ แล้วก็พี่อ้อมจะขอใช้สีครีมครีมสีแรกที่เราทาท้องคิ้วเนี่ย เก็บบริเวณท้องคิ้วอีกหนึ่งรอบ เลยมาถึงบริเวณ หัวตาด้านล่างด้วย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นแปรง Essence Brush หัวเล็กๆแบบนี้นะคะ กับ Eyeshadow สี น้ำตาล เข้มของเรา ใช้สีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ ทาลงไปบริเวณโคนขนตาด้านล่างเลยค่ะ นี่คนขนตาด้านล่างมาแล้วนะคะ อ้อมก็จะ เพิ่มความหวานให้กับหัวตาของอ้อมเนี่ยอีกเล็กน้อยนะคะ ด้วยการใช้ สีสว่างที่เราทากลางตาไปเมื่อสักครู่อะค่ะ เพิ่มไปบริเวณหัวตาด้วย หัวตาของเราก็จะดูแบบ ดูหวานมากยิ่งขึ้น นะคะ เป็นประมาณนี้ ต่อไป กรีดอายไลเนอร์ ปัดมัสคาร่า แล้วก็ติดขนตาปลอมกันค่ะ
สำหรับค่ะ
อายไลเนอร์วันนี้นะคะ ก็ยังเป็นคงเป็น MAC สี Black Tag สีดำตัวเดิมนะคะ พร้อมกับแปรง Real Technique Fine Line Brush รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับการกรีดอายไลเนอร์ของเรา เราจะไม่ให้เส้นใหญ่มากเกินไปนะคะ จะเน้นความบางเพื่อทำให้ตาของเราเนี่ยดูกลมโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทาลงไปบริเวณโคนขนตาด้านล่างด้วยนะ แต่ทาแค่บริเวณกึ่งตากลางตาเท่านั้นนะคะ จะไม่เลยมาถึงหัวตาเนาะ ส่วนมาสคาร่าวันนี้ก็เป็นมาสคาร่าจาก CA ตัวนี้เลยนะคะ ก็ปัดมาสคาร่าทั้งขนตาบนและขนตาล่าง แล้วก็สำหรับใครที่ชอบติดขนตาปลอมก็สามารถติดขนตาปลอมได้ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถข้ามไปได้นะคะ ขนตาปลอมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมปัดขนตาล่างให้หวานๆกันด้วยนะจ๊ะ มา contour ใบหน้ากันดีกว่านะคะ contour ของพี่อ้อมก็ยังคงเป็นนี่เป็น MAC Mineral Rice Skin Finish นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้สี Dark Brown นะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ พี่อ้อมใช้เป็น bronzer นะคะ ปัดลงไปเลย In Love ก็ต้องหน้าเล็กเรียว แต่ความจริงอะช่วงแบบว่า in love อะไรแบบเนี้ย โอ้โห จะกินเก่งนะ เป็นไหมคะ <laughs> นะคะ แก้มตอบได้ในระดับหนึ่ง วันนี้จะไม่ contour ตรง จมูกนะคะ เพราะว่าวันนี้ เราอยากดูแบบ ใสๆหน่อย ใสแล้วใช่ไหม ตาขนาดนี้นี่ใสใช่ไหมคะพี่อ้อม <laughs> ต่อไปปัดแก้มกันดีกว่านะคะ แก้มวันนี้เป็นตัวเดิมค่ะ แม็กสี Dolly Mix นะคะ ทาลงไปให้ ทั่ว ให้อยู่ในบริเวณตรงนี้ค่ะ นี่ เราจะเว้นหน้าแก้มเอาไว้นะคะ เราจะใช้สีเข้มเนี่ย สะบัดออก ทาลงไปตรงช่วงนี้ นี่ เขาบอกว่าเวลา อยากให้หน้าดูอ่อนเยาว์อะค่ะ เขาให้ทาช่วงเนี้ย ช่วงหางคิ้วตรงเนี้ยค่ะ เขาบอกว่าจะทำให้หน้าเราดูอ่อนเยาว์ขึ้น ก็เขาว่ามาก็ต้องลองดู ตรงนี้นะคะ บริเวณหางตาด้านบนๆตรงนี้ค่ะ นะคะ ยังไม่อ่อนเยาว์เพียงเท่านี้ พี่อ้อมจะใช้ เป็นตัวนี้ค่ะ บัตรสีชมพูจาก Too Faced นะคะ ทาลงไปบริเวณหน้าแก้ม เขาเป็นบัตรสีชมพูอ่อนๆนะคะ ก็เลยอยากจะทาเข้าไปบริเวณหน้าแก้ม จะได้ดูแบบ ผิวสุขภาพดี แล้วก็ยิ้มก่อนนะคะ ทาแบบลงไปบริเวณ Apple Cheek ของเราอะค่ะ เห็นไหม หวานขึ้นมาแล้ว ต่อไปดูลิปสติกของเราวันนี้กันดีกว่านะคะ ลิปสติกวันนี้พี่อ้อมจะผสม ลิปสติกของเราวันนี้ 3 สีด้วยกันนะคะ สีแรกค่ะจะเป็น 475 เบอร์ 475 จะออกสีม่วงๆนะคะ ต่อมาจะเป็น 004 แล้วก็ 003 อันนี้เป็นของ Revlon หมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ 457 จะเป็นสีแบบนี้ สีออกม่วงๆนะคะ ทำไมในกล้องออกดูแดงๆนะ ตัวนี้ทาลงไปก่อน เน้นลงไปบริเวณ ด้านในขอบปากนะคะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วย 004 ค่ะ 004 เป็นสีแบบนี้นะคะ ทาลงไปให้ทั่วริมฝีปากเลย นี่นะคะ อย่างค่ะ เราจะใช้เบอร์ 003 นะคะ 003 จะเป็นสีนูดอมชมพูแบบนี้นะคะ ทาลงไปทับอีกหนึ่งรอบ เม้มปากด้วยนะ เพื่อให้สีเขาแบบผสมกัน เสร็จแล้วพี่อ้อมจะขอใช้แป้งที่พี่อ้อมมีนะคะ แป้งแม็กทาลงไปเก็บความเรียบร้อยเป็นการเซตทุกสิ่งทุกอย่างรอบสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสาวๆเพียงเท่านี้ก็ได้ลุคแบบว่าสาวหวาน in love กับความรักแล้วนะคะค่ะนี่ก็เป็นลุคสาว in love นะคะที่พี่อ้อม create ให้น้องๆที่กำลังมีความรักโลกกำลังเป็นสีชมพูอยู่ตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างหวังว่าจะถูกใจสาวๆกันนะหลับตาให้ชมกันใกล้ๆก่อนนะคะดวงตาก็แบบง่ายๆเลยอะค่ะไม่ได้มีอะไรมากมายขั้นตอนก็เป็นขั้นตอนที่พี่อ้อมเคยทำให้น้องๆเนี่ยชมกันอยู่แล้วนะคะหวังว่าจะถูกใจน้องๆกันนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกับพี่อ้อมด้วยนะคะในแฟนเพจหรือไม่ก็ใน inbox ด้านล่างก็ได้นะคะทุกข้อความที่ส่งมาพี่อ้อมตอบทุกข้อความนะแล้วก็ใครอยากให้ทำรีวิว how to อะไรนะคะหรืออยากให้พี่อ้อมเนี่ยรีวิวผลิตภัณฑ์อะไรที่พี่อ้อมใช้อยู่แล้วน้องมองว่ามันน่าสนใจดีอยากให้พี่อ้อมเนี่ยมารีวิวเจาะลึกก็บอกกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ